ปฏิบัติการที่ 4 การหาค่าคงที่ของแก๊ส ในปฏิบัติการนี้เราจะหาค่าคงที่ของแก๊สไฮโดรเจน ที่ได้จากปฏิกิริยาระหว่างโลหะแมกนีเซียมกับกรดไฮโดรคลอริก ซึ่งการหาค่าคงที่ของแก๊สเราจะใช้สมการแก๊สอุดมคติ PV เท่ากับ nRT ซึ่ง P คือความดัน V คือปริมาตร N คือจำนวนโมล และ T คืออุณหภูมิ เพราะฉะนั้นในการทดลองนี้เราจะต้องหาค่าความดัน ปริมาตร จำนวนโมล และอุณหภูมิของแก๊ส จากนั้นเราก็จะสามารถหาค่า R ซึ่งเป็นค่าคงที่ของแก๊สได้
ก่อนอื่นเราก็จะเซตอุปกรณ์โดยการที่เราจะใส่น้ำเข้าไปในกระป๋องนี้ประมาณ2/3ของกระป๋อง แล้วก็เอาน้ำใส่ในบิวเรตแล้วคว่ำลง จากนั้นปรับปริมาตรของน้ำในบิวเรตให้ได้อยู่ที่ขีดของ 50 ml ตรงนี้นะคะ ดูที่ท้องน้ำให้อยู่ที่ขีด 50 ml นะคะ ก็คือให้มีน้ำอยู่ในบิวเรตจนเต็ม จากนั้นก็เอาเทอร์โมมิเตอร์เซตอุปกรณ์ตามนี้ แช่จุ่มลงไปในน้ำที่อยู่ในกระป๋อง เอาท่อนำสายตรงนี้นะคะ ใส่เข้าไป ให้ปลายท่ออยู่ในบิวเรตอย่างนี้นะคะ เช็คว่าลูกยางตรงนี้กับขวดลูกชมพู่ที่จะใช้ มันปิดพอดีกันหรือเปล่า แน่นไหม เพราะต้องแน่นเพื่อที่จะไม่ให้เกิดรอยรั่ว เนื่องจากปฏิกิริยานี้มีแก๊สเกิดขึ้น ดังนั้นถ้ามันมีรอยรั่ว แก๊สจะออกจาก ขวดลูกชมพู่ ผลการทดลองที่ได้ก็จะคลาดเคลื่อนนะคะ เมื่อเช็คอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว นะคะ ในขวดลูกชมพู่ตรงนี้เราจะใส่ไฮโดรคลอริกเข้าไป 10 ml สารละลายกรดไฮโดรคลอริกนะคะ 10 ml แล้วก็ ชั่ง แมกนีเซียม เตรียมไว้ 0.03 กรัม นะคะ เมื่อเช็คอุปกรณ์ครบเรียบร้อย เปิดจุก เอา ลวดแมกนีเซียมใส่ลงไป ปิดทันที จากนั้นมันจะมีฟองแก๊สเกิดขึ้นเขย่าค่ะ เราจะเห็นฟองแก๊ส ที่เกิดขึ้นเนี่ยไหลไปตามท่อและเข้าไปแทนที่น้ำที่อยู่ในบิวเรต เขย่าไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าฟองแก๊สจะหมด เมื่อไม่มีฟองแก๊สเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็คือหยุด ก็คือโดยเวลาโดยรวมก็อยู่ประมาณ5นาที ไม่เกินนั้น ทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้นะคะก็คือ ตรงนี้นะคะ เริ่ม ไม่มีละเริ่มไม่มีฟองแก๊สเกิดขึ้นละ โอเคเขย่าให้แน่ใจว่าปฏิกิริยามันเกิดสมบูรณ์แล้วก็คือถ้าปฏิกิริยามันเกิดสมบูรณ์แล้วมันจะไม่มีฟองแก๊สเกิดขึ้นอีก โอเคนะคะไม่มีฟองแก๊สเกิดขึ้นแล้ว เอ้ยยังมีอีกนิดนึง ยังมี โอเคค่ะ เมื่อสิ้นสุดปฏิกิริยา เราจะอ่านค่า ปริมาตรของน้ำที่อยู่ในบิวเรตเป็นปริมาตรสุดท้าย อ่านได้เท่าไหร่ อ่านที่ระดับสายตานะคะ V1 ของเราก็คือขีดเริ่มที่50ตรงนี้นะคะ V1 แล้วก็ V2 ของเราก็คือตรงนี้ก็คือ 16.6 ลูกบาศก์เซนติเมตร บันทึกผล จากนั้นก็อ่านอุณหภูมิของน้ำในกระป๋อง ซึ่งเราจะให้ว่าอุณหภูมิของน้ำในกระป๋องเนี่ยเป็นอุณหภูมิของแก๊ส ไฮโดรเจนที่เกิดขึ้น อ่านได้เท่าไหร่คะ
24 องศาเซลเซียส
โอเคค่ะบันทึกผลไป 24 องศาเซลเซียส จากนั้นเราจะวัดความสูงของน้ำ เราจะวัดความสูงของน้ำโดยวัดจากผิวหน้าน้ำที่อยู่ในกระป๋องค่ะ วัดจากผิวหน้าน้ำที่อยู่ในกระป๋องนะคะเอาไม้บรรทัดลงไปวัดที่ผิวหน้าน้ำในกระป๋องจนถึงระดับความสูงตรงนี้ที่อ่านได้ ก็คืออยู่ที่ เดี๋ยวนะ23เดี๋ยวไม่ถึง โทษที อยู่ที่ 22.8 เซนติเมตร
ค่ะ จากการทดลองเมื่อสักครู่นะคะ จะทำให้เราทราบถึงปริมาตรของแก๊สไฮโดรเจนก็คือค่า V และ T ก็คืออุณหภูมิของแก๊สไฮโดรเจนที่ได้จากการวัดอุณหภูมิของน้ำในกระป๋อง จากนั้นตัวแปรถัดไปที่เราจะหาก็คือ P ความดันของแก๊สไฮโดรเจนนะคะ ซึ่งความดันของแก๊สไฮโดรเจนนี้สามารถหาได้จากสมการ P ความดันของแก๊สไฮโดรเจนเท่ากับ P ATM ก็คือความดันของบรรยากาศ ลบด้วย P ของ H2O ก็คือความดันไออิ่มตัวของน้ำณอุณหภูมิห้องที่เราทำการทดลอง ลบด้วย pH ก็คือความดันเนื่องจากความสูงของน้ำนะคะ ซึ่งเราทำการวัดความสูงของน้ำในบิวเรต ที่วัดจากผิว หน้าของน้ำในกระป๋องนะคะ เราทำการวัดความสูงไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปคำนวณหา ก่อนอื่นเราจะต้องคำนวณหา P ATM ก็คือความดันบรรยากาศที่เราทำการทดลอง โดยเราจะอ่านค่าจากบารอมิเตอร์นะคะ
อันนี้เป็น มีบารอมิเตอร์ บารอมิเตอร์ก็คืออันกลางเนี่ยใช้สำหรับอ่านความดันบรรยากาศ แล้วก็ส่วนตัวขวาตรงนี้เป็นเทอร์โมมิเตอร์ก็คือใช้อ่านอุณหภูมิ ส่วนตัวซ้ายนี้เป็นไฮโกรมิเตอร์ก็คือระดับความชื้นในอากาศนะคะ ซึ่ง วันนี้เราจะอ่านความดันบรรยากาศภายในห้องนี้ก็คือดูที่บารอมิเตอร์ ในวงของบารอมิเตอร์เนี่ยมันจะมีสเกลอยู่2วง วงข้างในกับวงข้างนอก ซึ่งถ้าวงข้างในก็จะอ่านที่เข็มสีทองก็คือเข็มที่สั้นกว่า ส่วนวงข้างนอกก็จะอ่านที่เข็มสีดำก็คือเข็มที่ยาวกว่า สำหรับวงในเนี่ยหน่วยจะเป็นมิลลิเมตรประหลอดหรือหน่วยทอนะคะ ส่วนวงข้างนอกก็จะเป็นหน่วยของมิลลิบาร์หรือเฮกซาปาสคาล เพราะฉะนั้นอันนี้เอาหน่วยที่เราคุ้นเคยก็คือจะเป็นหน่วยของมิลลิเมตรประหลอดหรือทอ เพราะฉะนั้นเราอ่านที่วงใน อ่านที่วงในนะคะ ก็ดูที่เข็มสีทอง ดูที่เข็มสีทองตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 760 มิลลิเมตรประหลอด นั่นก็คือเท่ากับความดันบรรยากาศ 1 ATM
ค่ะ เมื่อเราทราบนะคะ ความดันบรรยากาศแล้วก็คือ 1 ATM นะคะ ต่อไปเราจะหาความดันไอน้ำอิ่มตัวที่อุณหภูมิที่เราทำการทดลอง ในขณะที่ทำการทดลองนะคะ อุณหภูมิห้องในขณะนั้นก็คือ 24 องศาเซลเซียส จากนั้นเราจะมาเทียบว่าที่อุณหภูมิ 24 องศาเซลเซียสนะคะ ค่าความดันไอน้ำอิ่มตัวนะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โดยดูจากตารางที่ 4.1 จะเห็นว่าที่ 24 องศาเซลเซียส ความดันไอน้ำอิ่มตัวก็คือ 2,983.30 ปาสคาล อันนี้ก็คือความดันของ ไอน้ำอิ่มตัวที่เราจะเอาไปลบออกจากความดันบรรยากาศ พอเราได้ค่าความดันของไอน้ำอิ่มตัวก็คือ PH2O แล้วนะคะ ก็เอาออกมาลบออกจากความดันบรรยากาศ ต่อไปค่า pH ก็คือ ค่าความดันเนื่องจากความสูงของน้ำ ตรงนี้หาได้จากที่เราวัดระดับความสูงของน้ำในบิวเลตไว้หลังจากทำการทดลองนะคะ ซึ่งความสูงที่ได้เราก็จะเอามาหาค่าความดันของน้ำไม่ใช่ค่ะ เราก็จะเอามาหาค่าความดันเนื่องจากความสูงของน้ำโดยเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ โดยเราจะให้ความสูงของน้ำน่ะ1เซนติเมตรเท่ากับความดัน 98.088 ปาสคาล และเมื่อเราคำนวณหาค่าตัวแปร P ของแก๊สไฮโดรเจนได้แล้วนะคะ ปริมาตรเราก็ได้จากการทดลองแล้ว ต่อไป จำนวนโมลของแก๊สไฮโดรเจนเราก็จะคำนวณจากสมการ การเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะพาคำนวณในคาบเรียน ส่วนอุณหภูมิก็คืออุณหภูมิที่เราวัดได้ในการทดลองแล้วเปลี่ยนให้อยู่ในหน่วยของเคลวินนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะ อาจารย์จะพาคำนวณในคาบเรียนค่ะ